การจัดการด้านสิ่งแวดล้อม อะไรคือสาเหตุจากสิ่งแวดล้อมที่ทำให้โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังสามารถเกิดจากมลพิษที่เข้าไปในทางเดินระบบหายใจ มลพิษต่างๆเหล่านี้จะทำให้เกิดโรคหลอดลมอักเสบ ไอจาม ทำให้ถุงลมเปื่อยยุ่ย และไม่สามารถแลกเปลี่ยนออกซิเจนกับเลือดได้ ทำให้ร่างกายขาดออกซิเจนและเหนื่อยง่าย การจัดการด้านสิ่งแวดล้อมสำหรับผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง มีส่วนสำคัญในการควบคุมอาการและลดความรุนแรงของโรคนี้ สิ่งแวดล้อมที่ดีสามารถช่วยลดการเสี่ยงต่อการเจ็บปวดเพิ่มขึ้น และทำให้ผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น วิธีการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่ถูกต้อง หนึ่ง หยุดสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่เป็นสาเหตุสำคัญของโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง และทำให้อาการแย่ลง เริ่มต้นด้วยการเลิกสูบบุหรี่หากคุณเป็นผู้สูบบุหรี่ หรือหลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อมที่มีควันบุหรี่ สอง หลีกเลี่ยงมลพิษอากาศ พยากรณ์ประจำวันและระดับมลพิษอากาศสูง อาจทำให้คุณรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหลีกเลี่ยงการออกนอกอาคาร หรือที่ตั้งอยู่ในสภาวะนี้ หรือควรใช้หน้ากากอนามัย สาม ควบคุมสิ่งที่ทำให้อากาศเป็นมลพิษ สี่ ควบคุมปริมาณฝุ่นละออง หากคุณต้องทำงานในสภาวะที่มีฝุ่นละออง หรืออาจมีความจำเป็นในการใส่หน้ากากอนามัย และใช้อุปกรณ์ป้องกัน เพื่อป้องกันฝุ่นละอองเข้าสู่ระบบหายใจ ห้า ปรับปรุงสภาพแวดล้อมในบ้าน การลดสิ่งที่ทำให้เกิดความเย็นหรือความชื้นในบ้าน การลดสิ่งที่อุดกั้นทางเดินหายใจ และการทำความสะอาดบ้าน เป็นสิ่งสำคัญเพื่อทำให้หายใจสะดวกขึ้น หก ควบคุมเสียงรบกวน สิ่งแวดล้อมที่มีเสียงรบกวนสูง อาจทำให้เกิดความเครียด และอาจทำให้เพิ่มความรุนแรงของโรค ใช้ที่อุดหู หรือหลีกเลี่ยงการอยู่ในบริเวณที่มีเสียงรบกวน การจัดการด้านสิ่งแวดล้อมสำหรับผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง มีความสำคัญในการควบคุมอาการ และช่วยให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้น